สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะยแคสเกม Alan Wake American Nightmare ผมนะ เกมนี้ผมไม่รู้จักไม่เคยเล่นไม่อะไรเลยเว้ย แต่ว่าเกมนี้มีมีท่านผมนะน่าเป็นแฟนแฟนคลับผมนั่นแหละ ส่งมาให้ผมเว้ย ก็ต้องขอขอบคุณท่านนั้นมากครับผมนะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ชื่อเขาอ่านยากมาก แต่เดี๋ยวผมจะแปะภาพที่เขาส่งมาให้ไว้กันขอบคุณมากครับผม วันนี้ผมจะมาลองเล่นกันไหนๆเขาสาซื้อเกมนี้ให้ผมแล้วนะ ว่ามันเป็นยังไงมายังไงกันบ้าง ก็ไม่รู้อะไรก็มาลองเลยกันไหม <laughs> ไม่รู้อะไรเลยจริงๆครับผม Start New Story มา ระดับธรรมดาหรือว่าฝันร้ายธรรมดาก่อนเถอะ <laughs> โอเค ผมไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นเกมอะไร ถ้าให้ผมเดาน่าเป็นเกมคล้ายๆเกมยิงซอมบี้หรือเปล่า เพราะผมไปดู ไปลองกดดูมาว่ามันเป็นเกมยังไงบ้าง น่าจะเป็นเกมยิงซอมบี้มั้ง ถ้าผมเดาไม่ผิด อืมไอ้นี่มันโรงแรมคล้ายๆกับใน Left four Dead หรือว่า Walking Dead เลยนะ อะไรเนี่ย บาร์รี่วิลเลอร์ อันนี้คนที่นอนอยู่นี่ปะ
Tonight,
บาร์รี่วิลเลอร์ ตายยัง
line between
มันเป็นอ้วนขนาดนั้นวะเนี่ย
becomes hopelessly blurred, and no one hesitates
อะไรอะ The Ring เหรอ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีผีออกมาจากทีวีอะไรแบบนี้ ไม่น่าใช่
Night Springs.
Night Spring อือฮึกลางคืนของฤดูใบไม้ผลิ เขียนโดย Alan Wake อ้าว
The man before you is a champion of light.
เดี๋ยวไอ Alan Wake นี่คือชื่อตัวละครพระเอกของเราหรือเปล่า
He is darkness and light
นี่ไง
that is both ancient
เฮ้ย ภาพสวยนะ
and eternal.
อันเนี้ย นี่เป็นภาพคนจริงแน่เลยใช่ไหมเออ คนจริง
He is chasing a dangerous quarry.
ไม่ใช่ ซีจี แล้วมั้งเนี่ย เหมือนจริงเกิน เออ นั่นเป็นคนจริง
Darkness.
<laughs> ถ้าเป็น ซี จี ก็จะเหมือนเกินไปหน่อย
His evil doppelganger,
เออโอ้ตกใจด้วยว่าเกมนี้เป็นกราฟิกสุดยอด
only as
โอ้ย
Mister Scratch.
นี่ใครอ่ะก็ไปเปิดซับไตเติลได้บอกเนี่ย ชิบหายแล้ว คืออะไรอ่ะ มัน
Maybe.
มันบอกว่าจะ จับ
But what are you gonna do then?
จะจับนายให้ ได้
By then, I'll have had my hands on everything you love.
ทำไมไอ้นั่น มันทำอะไรไว้อ่ะ What the มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าโหใช้คนจริงแสดงเป็น intro เกมเลยนี่ไม่ธรรมดาครับเนี่ยผมว่า ไม่กล้ากด เอส ซี ไงจะไปกดเปิดซับไตเติลหน่อยลองกดดูดิ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ มีปะวะ ไหนวะ Help and Option เปิดซับไตเติลหน่อย Disable ทำถุยแล้ว เออ เปิดมาเรียบร้อยได้แล้ว โอเค เรียบร้อย
The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our
โอเค หืม
He has come to fight a decisive battle.
ผู้ชายที่อยู่ท่ามกลางความมืดรอบๆตัวเขาเข้ามาเพื่อต่อสู้กับความเป็นจริง มันคือในภาพในฝันเราอะไรเงี้ยเหรอเพราะนี่มันแปลกมากเลยโอเคผมเดินได้แล้ว โอเคเดินอันนี้แล้วก็แต่ภาพนี้จับว่าสวยเลยนะเออ เฮ้ยเกมนี้ภาพสวยอยู่นะ โอ้อะไรเนี่ย พัดลมลอยได้ โอ้ อ๋อฝันแน่ๆถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นภาพต่างๆเข้ามาเอาปิดทางให้กูไปด้วยเออดีดี กูไม่ไปก็ได้ครับ Pick up the flashlight ไปเอาไฟฉายได้ได้ได้ นี่เกมกันเกี่ยวอะไรกันแน่ในเนี่ย E อ๋อนี่นี่นี่ โช ได้แล้วไฟฉายแล้วก็ทำลายความมืดด้วยไฟฉายเหรอ เอางั้นเหรอ อ่ะ กดที่ขวาเพื่อเพิ่มพลังไฟฉายอ่ะ โอ้โหพลังแห่งไฟฉายเป็นไงไฟฉายทำลายความมืดได้ ไม่ธรรมดาจริงเพราะงี้ทุกเกมผีที่ได้ต้องมีไฟฉายผมนะมันจัดการความมืดได้ไอ้จะขนาดนั้น ปืนด้วยอ่ะสวยจัดมา เก้ามอมอ pistol ว่าไป เล็งยังไงเนี่ยอ้าว อะไร ฮะ ผมก็นึกว่าเป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้ถ้าจะไม่ใช่แล้วดูท่ายิงยังไงอะ อ๋ออ้าวกดอ๋อกดเมาส์ซ้ายผู้ยิงเปี้ยงเขาให้ ว้าไม่ตายยิงหัวเขาให้อีกหนึ่งอ่ะยังไม่ตายเว้ยถึกเหรอฮะเอาจนตายมาเถอะ fuck bitch ชักกระสุนได้ไหมโอเคผมชักกระสุนเหมือนกันอะไรอะไรนะอะไรนะ ส่องไฟฉายเข้าหน้าอืมอืม อืมอืมไฟฉายเข้าหน้าแล้วก็ยิงปิดอืมเข้าหัวยิงหัว headshot headshot วู้ เอาเว้ย <laughs> มันน่าระทึกดีตรงที่ผมไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนี่แหละ
In another life,
<laughs> วิ่งได้ด้วยใช่ไหม กดคลิปวิ่งปอนปอน
the man was a writer. He still practices that art
วิ่งได้เรื่อยๆดิไม่มี stamina ไม่มีอะไรวิ่งได้เรื่อยๆใช่ไหมเอองั้นวิ่งไปดิรออะไร
But the violent times that
ออกจากตรงนี้ให้ได้โอเคออกแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
have scattered the pages he has written.
หยิบมา หน้าเพจ manuscript มันก็คือเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเหรออ่ะลองกด เอฟ ห้า ดูได้ไหม Alan Wake the Writer
My name is Alan Wake, and I'm a writer.
ชื่อฉันคือ Alan Wake ฉันคือนักเขียน
I didn't become one overnight. Like most writers, I struggled with it.
นิยายอย่างเงี้ย ป่ะ อือ หื
A short story here, an article there.
อ ฉันไม่ สามารถเป็นนักเขียนนิยายได้ชั่วข้าม
Then I got lucky and spent years as staff writer on Night Springs T V show.
คืนหรอกนะ ก็ ต้องมีการติดขัดกันบ้างอื ม
It wasn't a great American novel by fantasies, but it taught me discipline and craft, and the difference between wanting to be a writer and actually writing.
เนื้อเรื่อง จากตรงนี้เป็นเรื่อง สั้นๆ คือเราเป็นนักเขียน คือเราจะเขียนเรื่องราวจากความฝันอะไรอย่างงี้ป่ะ คือเราฝันมาเจอพวกความแฟนตาซีอย่างเงี้ย เออ แล้วเราต้องไป คือเราจะต้องผ่านด่านให้ได้เพื่อจะเอาสคริปต์ที่เราผ่านในฝันไปเขียนนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ อาจจะผิดนั่นแหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไร
The lights of the motel promise safety.
ตรงนู้นดูสวย เว้ยเมือง โมเตล
The man senses that the solution To his predicament begins there.
อ๋อแสงจากโมเตลมันดูท่าทางจะปลอดภัยอ๋อการผจญภัยของชายหนุ่มจะเริ่มจากตรงนี้ ใช่ไหมเออเมื่อกี้มันก็เป็นคำบรรยายคล้ายๆคำบรรยายในนิยายอ่ะเออ ว่าเราจะต้องมีเนื้อเรื่องประมาณไหนยังไง
Somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths
ที่ไหนสักแห่งใน โลกนี้ อวกาศเสียบตัวเอง
runs a stampede of monsters.
จากความมืด
The man recognizes the hand of his evil double in this.
ด้วยฝูง monster อืม
He knows he must put an end to this madness.
เขารู้ผู้ชายคนนั้นเขารู้ว่าเขาจะต้องทำให้พวกนี้จบลงให้ได้อ๋อเราจะมาช่วยโลกจากความมืดอะไรเงี้ยเหรอ แล้วทำไมมีแค่เราคนเดียววะจะสู้ยังไงวะเข้ามาบิดมึงเข้ามา escape อ้าวก็วิ่งเหรอโอเคก็ว่าอยู่มันเยอะไปไหม <laughs> บางครั้งการวิ่งหนีคือทางเลือกที่ดีที่สุดโอเคครับผมเข้าใจแล้ว กูนี่สายบวกอย่างเดียวเลยแหมจะให้บวกกูก็บวกเลยนะกูไม่กลัวหรอก กดชิปค้างไว้เพื่อวิ่งไม่ทันแล้วครับวิ่งนานแล้ว <laughs> บอกไม่ทันนะกูวิ่งเลยครับผมนะก็ว่าอยู่มันเยอะไปกระสุนเมื่อกี้มองดูกระสุนอยู่มันจะพอแล้ววะ กว่าจะยิงตายสักตัวนี้ไม่ใช่แค่ยิงนัดเดียวนะยิงที่หัวยังสามสี่นัดกว่าจะตาย บางทีก็ถึกไป วิ่งมาแล้วปอนโมเตลใช่ไหมคราวนี้แล้วกัน ฮะ อะไรวะเนี่ย ห้อง save มันสร้างจากแสงสว่างจ้ามันจะช่วยฮิวได้ ฮะ save white light อ่ะ แสงสว่างมันจะช่วยฮิวได้อ๋อเกมนี้ฮิวด้วยแสงไง ต้องปลดล็อกไอ้กล่องสมบัตินี้ให้ได้ด้วยการหาหน้ากระดาษนิยายแล้วก็การโจมตีศัตรูด้วยพลังปืน ปลดล็อกอันนี้เหรอเปิดได้ไหมล่ะปั๊บ อ๋อต้องใช้หน้ากระดาษสามแผ่นในการเปิดล็อกกล่องนี้โอเค เราต้องไปเดินหาหน้ากระดาษปะ หวัดดีอ้าวก็มีคนธรรมดาดีหว่าโอ้สาวไงจ๊ะหืมแอนซะ อืมอืม ดีครับไม่ได้ยินเลยไง เปิดเพลงซะดัง
Hey, it's you.
ไม่กลัวความมงความมืดข้างนอกเลยเนาะ <laughs> อ้าวรู้จักด้วยเหรอ
You remember me, right?
จำฉันได้ไหมเอมม่า
Emma? Emma Sloan?
เอมม่าส โลนอ๋อฮะ
I think you might have something that belongs to me.
บางทีคืออาจจะมีสิ่งที่เป็นของฉัน
Really?
That page?
อยู่นะ อืมมีหน้า
Oh, yeah, that's weird.
กระดาษไหม
I, I did find a page like that, but I don't even know where it came from.
อืมนั่น แปลกนะ ฉันก็เจอหน้ากระดาษ แบบนั้นแต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามัน
It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite.
มาจากไหน อื ม อ่าฮะ
Yes, that's what I'm looking for.
นั่นแหละฉันกำลังหาอยู่หาหน้ากระดาษให้ครบแล้วหน้าที่เราคือต้องหาหน้า
Well, I don't
กระดาษให้ครบใช่ไหม
got it, but
หรือไง
I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks. There's something really weird about them.
They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay?
พยายาม ออกหาพวกมันให้ได้แหละโอเคนะอืมถ้าเกิดอยู่ในแสงแล้วก็จะปลอดภัยโอเคแปลว่าพวกความมืดนี่เข้ามาแสงสว่างไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
Stay in the light.
คนพวกนี้ก็เลยอยู่สบายแปลว่ามันก็ไม่ได้โหดร้ายเท่ากับโลกของซอมบี้เนี่ยเพราะซอมบี้แม่งตามแม่งทุกที่อ่ะ <laughs> แต่นี่คืออันนี้ต้องหาโอเค อ๋อ หาหน้ากระดาษ หา item เพื่อที่จะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ เขียนความจริงแห่งโลกประวัติศาสตร์ใหม่ โอ้ กด E เพื่อจะเปลี่ยนจากปืนนี้เป็นปืนประปูป้าดจัดมา
The Champion of Light recognizes the page he got from Woman.
หม อนหมอน
It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal.
Minimap อยู่ทางมุมซ้ายบนรู้แล้วครับโหแม่ง <laughs> หลาสักขนาดนั้นทุกดูทางนั้นแหละ มันก็คือมีภารกิจบอกอยู่เต็มที่ โอ เค
Creates the conditions of the page.
จุด heal ก็คือตรงพยาบาลอยู่ใช่ไหม
Power can be unleashed.
โอเค เราต้องหา เราต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ว้าถ้าเกิดคนไหนที่รู้ประวัติศาสตร์หรือว่าในเรื่องเกมนี้ก็บอกผมได้นะ เพราะผมไม่รู้จริงๆ หาแบตเตอรี่เฮ้ยอะไร เอามาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย what the fuck เอามาจากไหนอะ
One thing down.
ไอ้ห่านี่มาจากไหนโอ้โห what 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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห what กูเกือบตายเวนคืออะไรวะ เฮ้ยแสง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 ที่ฮิวได้ โอเค โหแสงฮิวฮิวไวเว้ย มันเข้ามาในนี้ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด อ้าว พลังงานหมดโห เข้ามาฮิวก็มีการหมดได้ด้วยวะ อยู่แสงหายเวรกรรม มาจะเอาหัว เข้ามา เข้ามา สองหน้ายิงปิด อ้าว อืมอ๋อ ถ้าเกิดส่องไฟฉายนานบางทีก็หมดได้เหมือนกัน นี่ล่ะ มาดิมา ปิด อะไร ปิด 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 อันนั้นนะ headshot head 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 headshot อะไร เข้ามาทำไม bitch รู้มั่งเล่นอยู่กับใคร วิ่งไป เช็ดเคลอยู่แม่งโผล่มาสับหัวผมเฉยเลยฮะนี่ มึงนี่ก็ไว้ไหวเฮ้ยแปลตรงนี้มันจะช่างมันเถอะแปลนั้นก่อน โอ้โห แต่ภาพสวยจริงนะเออ การเล่นก็ก็โอเคเลยอะไม่ได้บังคับยุ่งยากหรืออะไร เป็นเกมที่ใช้ได้เนี่ยผมว่า อ้าว เข้าทางไหนวะเนี่ย ประตูมันเปิดทางอ้าวแบบแบบแบบกูกำลังสงสัยจะเปิดประตูยังไงนี่เปิดให้กูเลยนะ ขอบใจ ขอบใจ อะ
It tears itself in two to eliminate the tainted light.
เฮ้ย มันแยกร่างได้ด้วย โอ้โห
It becomes weaker
อ๋อ แต่มัน จะอ่อนลง
and more worse.
โอเคปั๊บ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 อะไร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 เข้ามาเข้ามาได้เดี๋ยวยิงไส้แตกเนี่ย อืม เรียบร้อย กระสุนจะหมดชิบหาย ใช้เพลิน แล้วไม่มีพวกไออาวุธโจมตีใกล้เลยเลยวะ กระสุนหมดแล้วเนี่ย โคตรไว
Stuff.
หรือกูยิงรัวไป อ้าว อ๋อ เจอปืน โอ้โห นี่ก็สวยดีครับ กำลังว่าอยู่ยาวที่ไหน
Tells me I'm really gonna need the extra firepower.
เดี๋ยวต้องหาของไอเทมด้วย อ๋อ นี่ใช่ไหม สวย อ้าว กระสุน อ๋อ นี่ไงหน้ากระดาษ โอเค ได้ของใช่ไหม สวย
One more to go.
เหลือแค่อย่างเดียว มา หมอนหมอน สวยจริงอะภาพ แหลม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  แล้วอยู่ที่เออ เม็กซิโกอะไรประมาณนี้แบบพวกไอประเทศคาวบอยอะไรเงี้ยสถานที่นี่แม่งให้อารมณ์นั้นเลย Checkpoint reached โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ในนี้มีอะไรวะ ในรถเก่าเนี่ยแหละป้าดูรถโอ้เฮ้ยโอ้โหคือโดนหัวกูนี่คือกูตายโว้ยเยอะๆไปเยอะไปบางทีให้กูตั้งตัวหน่อยเฮ้ยอยู่ดูเลยเนี่ยอยู่ๆแม่งก็ฟันสองทีดื้อๆเลยกูมีโอกาสได้ตั้งตัวอ่ะเฮ้ยวิ่ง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 อะไรวะ คือมันมันโผล่มาปุ๊บมันตีผมสองทีปั๊บแล้วกูจะหลบยังไงวะเนี่ย กูต้องยิงมันสวนน่ะหรือไง
Uh,
อ่านี่ไงเจอแล้วปะโถเว้ยเอาใหม่ดิ
wait.
งงอยู่ๆมันก็โผล่มาแล้วก็ยิงกูดื้อๆเลยฮะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมามาเข้ามาดิมาเข้ามาเข้ามา บางทีมันเกิดมาแล้วมันตีผมเลยผมหลบไม่ทันเว้ย ฮะงั้นกูไม่หลบแล้วเวลาโผล่มาก็ยิงซะดื้อๆอะไร ไม่ shotgun นี่หว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระสุนอยู่อีกเวนี่มึงมึงรีบอ่ะมึงรีบอ่ะฮะอืม ตายยากไว้หานี่มันตายยากชิบไปตาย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 อืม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 ไม่ตายไว้หานี่มึงถึกมาจากไหนฮะฮะฮะอืมอืมโอ้โห เกือบหมดกระสุนนี่มันถึกมาจากไหนวะโอเคได้ของสุดท้ายแล้วหาจุด ฮิวก่อนได้ก็ดี
The man has found the battery, but it is empty.
โอ้
It will need to be recharged.
อ้าวเจอแบตเตอรี่แต่ว่ามันยังไม่มีพลังงานต้องไปชาร์จก่อนโอเคโอเค ไม่เสร็จง่ายๆว่างั้นอันนี้อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะอันนี้ flare ปืน flare ในนี้มีกระสุนอยู่อ่ะ นี่ไงกระสุนนะ refill เยี่ยมเฮ้ยเดี๋ยวชักปืนป๊อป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 เรียบร้อยอ้าวเวรกรรมดูว่าเติมเรื่อยๆเติมได้แค่ครั้งเดียวเองเมื่อกี้เห็นตั้งเยอะ <laughs> เดี๋ยวเอาไฟก่อนฮิวก่อนไม่ไหว อุ้ย เข้ามาในไฟเพื่อฮิว ไฟนี่คือพลังงานชีวิตจริงๆ <laughs> ไฟไล่พวกนู้นได้แล้วก็ไฟสามารถฮิวเราได้ด้วย สคริปต์เรามีเท่าไหร่แล้วอะ เอฟ ห้า ดูดิ มีแค่สองอันเองต้องสามอันถึงจะเปิดนี้ได้ใช่ไหม ไม่แน่บางอันมันอาจจะไม่โชว์ใน map ก็ได้ อันนี้เครื่องหมายอะไรนี่คืออะไร เปิดสิ
Well, here you are, about to enjoy another cool Arizona night with me, Eddie Rodman, the host with the most.
หืม เสียงอย่างกับแม็กคี
Hey, any of you guys remember Old Gods of Asgard?
<laughs>
Man, I actually saw them twice back in the seventies. I was just a kid then, but my dad was at the club, and
ปล่อยบ่นไปแล้วกัน
began to see bands.
เขาบอกให้ไปคุยกับเอมม่าเพื่อพูดถึงการ recharge แบตเตอรี่เอออยู่ว่างๆอ่ะชาร์จแบตให้กูหน่อยแล้วแบตหมด <laughs> ต้องการชาร์จแบตหน่อยไม่มีปัญหาโอเคขอประแจนด้วยได้ไหมอย่าเอาไปทุบหัวคนเล่น
I need this battery charged.
Here you go.
<laughs> เอาไปไวจัง <laughs> อืม ทีนี้ก็ไปที่โอ้โหไปที่น้ำมันเนี่ย อย่าลืมว่าเติมกระสุนไม่ทันแล้ว <laughs> เติมไปเป็นที่เรียบร้อย มา อย่าหาแค่กระดาษได้ครบสามอันเออจะได้ไปแล้วหูปืนใหม่ shotgun pump action shotgun มา
It's a little sad how many problems you can solve with function.
อื ม อันนี้น่าจะแหลมกว่าอ้าวกดไม่ได้เหรอ เอ้าถือไม่ได้แล้วอะไรวะ nail gun ammo อืมถือได้แค่ทีละปืนเองเอาไม่เอาไม่หมดได้วะ <laughs> เอามาแค่นี้จะพอไหมเนี่ย shotgun เข้ามายวก อยากโดน shotgun กูเบิร์หน้าฮะ สามารถหลบได้ด้วยการกด shift เร็วๆปัดโถแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ตอนนู้นกูตายไปรอบหนึ่งอืม อืม บิช อ่าวู้ ดูความพลิ้วด้วยดูความพลิ้วด้วยอะไรอะไร เข้ามา กูเริ่มโปรยิงเข้าไป อะไรอะไรวู้ดูอะไรมีเวนี่มึงอืม เข้ามาวู้ แมทริกหลบเช็ดเผ็ด เยอะเยอะเหรอฮะอืมเข้าหน้า บักฮานมึงเอ้ยมันก็หมดปืนเลยเอามีปืนสั้น เออเปลี่ยนเป็นปืนนี้มันมีหลายปืนนี่หว่า
Wrong with the classic.
ไหนโอ้โจโอ้อุ้ยอุ้ยมึงอะไรเดี๋ยวฮะเล่นทีเผลอตลอดเลยเวนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนสั้นหน่อยก็ได้มาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาใกล้กันอีกวะเข้ามาอยากเข้าอยากเข้ามากูลูกโม่เลยเว้ยอิดหายหนูนเคยได้ยินป่ะลูกโม่หาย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 หนูนกูมีลูกโม่ด้วยเข้ามา หายหนูนโอ้ยมึงฟันกูเต็มหน้าเลยสัตว์กูจะตาย หาที่ฮิวก่อนจะได้มีแสงตรงนั้นเห็นแล้ว อะไรวะแม่ง เกมนี้ไม่ง่ายที่ขนาด normal นะเนี่ยผมมึงตามดูมันตามดูมันตามมันตาม เจ้าเหรอมันเจ้าเหรออืมลูกโม่ยัดหน้ามันไส้ headshot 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 bitch พลังแห่งหายหนูนรู้ซะมั่ง โอ้ย ไม่จะตายหลายรอบแล้ว ฮิวก่อนโอเคพอ มีของตรงนั้นเพียบเลยเดี๋ยวไปเก็บก่อน เวน กลับมาแล้ว มีอะไรที่ไม่เก็บไหม รีวอลเวอร์สวย มา อยู่ไหนวะ ขึ้นทางนี้เลยได้ปะ ไวๆอะไรอย่างงี้ กระโดดข้ามรั้วสวยงาม คนเพียบแน่เลยแม่งเอ้ยดู มีระเบิดไหม <laughs> โคตรเยอะชิบเป่งพวกหาดิ ไหนแยกล่างได้ด้วยโอ้โหชิบหายแล้วเริ่มเยอะ โถ่โว้ยอืม อย่าเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระสุนใส่ไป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 อยู่ไอเวนรีบอะเฮ้ย เออเดี๋ยวเปลี่ยนลูกซองเนี่ยไม่ไหวแล้วเอาวะมึงเข้ามามึงเข้ามาหน้าหน้าแตกมึงยิงไข่แตกยิงไข่เอาอีกโอ้ยนี่ เฮ้ย ขยันยิงกูเหลือเกิน เฮ้ย มาอีกไหม ตรงนี้มันแหล่งพลังงานหรืออะไรวะเนี่ยความมืดเพียบเลยใช่ไหม ไหนน้ำมันน้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้วโอเคมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
Changes.
ทึบมาเปิดแบตเปิดวิทยุเปิดทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกัน Check up manuscript อืมมันจะบอก บอกข้อมูลด้วยขอบคุณที่บอก ทำอะไรอีกเนี่ย ต่อไปก็อันนี้เหรอ ปั๊บใส่ปั๊มโอเค start over ฟอยหมุนเข้าไป เรียบร้อย จากนั้นก็ตรงดาวนี้มีอะไร กดลิฟต์ ปั๊บลิฟต์ใช่ไหม ลิฟต์หรือเปล่าวะมันคืออะไรวะเนี่ยกดอีกที นะทำงานสิเฮ้ย เออ อะไรอ่ะหู เครื่องควบคุมดาวเทียมโอ้โหดาวเทียมโดนอุกกาบาตอุกกาบาตชนอุกกาบาตทุยอุกกาบาต <laughs> ฮะไอเครื่องควบคุมนั้นทำให้ดาวเทียมหล่นลงมาเลยเหรอวะ เครื่องควบคุมสับปะรังเคนั่นมันทำให้ดาวเทียมหล่นลงมาเลยเหรอวะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห ระเบิดระเบิด โอ้โหเละเทะ ได้อาชีพเมนต์ด้วยเขียนประวัติศาสตร์ใหม่เป็นครั้งแรกปาดแต่เพลงนี้ล็อกมากโอ้วะ มอ เออ เพลงแม่งมันดีโอ้ เหมือนเป็นพระเอกกำลังวิ่งไปทางไฟโอ้ยไม่สนใจไว้อย่างนี้ เอาเอาไฟไหม้ กำลังวิ่งหล่อๆเลยสึวิ่งชนไฟตาย แสดเอ้ยก็จะรีบไปอ่ะ วิ่ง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 อย่าให้มันปิดทางก็ปิดทางก็จังเลยไม่ไปตรงนั้นก็ได้หาทางอื่นก่อนทางนี้ใช่ไหมโอเค หมอน <laughs> วิ่งหลบไฟที่อย่างเท่เมื่อกี้ถ้าไม่ตายที่จะเท่อยู่แม่งตาย สคริปต์มีครบไปยังยังไม่ครบสามอันอีกวะ ก็เปิดกล่องมันกล่องมันทำอะไรได้ไม่รู้ มันน่าจะบอกหน่อยว่าสคริปต์แต่อันอยู่ตรงไหน มาแล้วโอ้เหนื่อยเออวิ่งมากๆก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย <laughs> กูก็วิ่งก็เพลินเลย อันนั้นอะไรอ่ะ หืม มีเครื่องหมายอะไรอยู่แถวนี้น่าเจอสคริปต์และสวยงามได้ครบสามอันเปิดกล่องได้อันนี้อะไรทีวี เปิดมา ยังมีรายการได้อีกวะอ้าว ชิบหายแหละ ไอหานี่ที่เราเจอครั้งแรกดีกว่า ที่เราบอกว่าจะจับมันได้
I'm sorry, I'm not very good with gadgets.
หืม ทำไมมันกลับหัววะ <laughs> มึงหันหัวมาดีๆกูมองไม่ชัดเออ แหมทำก็ทำไม่เป็น
That's more like it.
เหมือนไซยิงยิงมันนะยิงยิงมันทิ้งได้ไหม อืมไม่ต้องดูต้องดูมาแล้วอ้าวสึกถึกด้วยนะทีวี ฮะใส่แบตเตอรี่ได้เหรอ ใส่ไงอะ อ้าว ทำอะไรวะเนี่ยไอ้มันเป็นฆาตกรโรคจิตหรืออะไรเนี่ย อืม ใส่แบตเตอรี่ อ๋อใส่แบตเตอรี่สามารถกด Q ถ้าเกิดแบตหมดสามารถกด Q เพื่อเติมแบตเตอรี่ได้ทันทีอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อเพิ่งจะรู้เวรกรรมเอ้ย มันก็ไม่พังว่ามันไส้หน้ามันไม่แคร์ <laughs> อ้าวเฮ้ย เออไว้ดีๆสาวคนนั้นเขายังรู้จักวิธีการปิด เออมาช่วยแล้วแหมร้องซะเป็นเสียงหลงเลยชิบหายอืม เมื่อกูมาแล้วก็โว้ no fucking shit bitch อะไร อะไรยุ่งอะไรกับเมียกูยังไม่ถึงกับเป็นท่านเป็นเมียหรอกแต่น่าจะเป็นแหละแถวนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วคนน่าจะตายหมดโลกแล้วเหลือแค่เราสองคนจะเหลืออ้าวเฮ้ยมึงยังไม่ตายเนี่ยมึงถึกเหรอ สาบพร่ำเพ้อถึงภรรเมียโอ้ no ฮ่านี่ ยิงไส้แตกเลยเวนเปิดกล่องดิได้สามอันแล้วนี่ skip มา อะไรเนี่ยโอ้โห machine gun สวยงามเปลี่ยนลูกโม่กลายเป็นอูซี่กูนี่ซอมบล่าเลยเข้ามา ใครอยากโดนซอมบล่าเข้ามาทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย บางทีมันก็เยอะไปเนี่ย ชิบหายเลย อืมอูซี่ซอมบล่า อืม เหมือนไม่ค่อยจะมี damage เลยเว้ย ยิงแค่เราให้มันกลับไปอ่ะ เออเนี่ยมันยังเหมือนไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยยิงแทบตายมันมันได้แค่เด้งกลับไปแต่กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ยอีเวนอืมอืมเอาหัวเฮ้ย เข้ามาดิเฮ้ย เหมือนทำให้แค่มันเด้งกลับไปอ่ะไม่ค่อยจะมี damage โอ้โห ไอเวนนี่ เข้ามาดิสาดิฮะ ไอ้ห่าไอ้สีหมวกเนี่ยแม่งโคตรถึกเลยมึงถึกเหรอเอาให้ตายดิเฮ้ยว้าวดูความเป็นแมทริกด้วยอะไร ตายเฮ้ยกระสุนกูหมดเวนบอกให้ตายเฮ้ยกระสุนกูหมด ฟัก ตรงนู้นมีที่เติมกระสุนอยู่เดี๋ยวไปเติมก่อนเวนเอ้ย กระสุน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  โอ้โหมันตามมาเดนนี่ แมทริกหลบ เติมกระสุนเร็วเร็วมือปุ๊บได้แล้วอืมโดนคุณแน่ พลังแห่งยูซี่ยูซี่ จะตายไหมสาดใส่หน้า โอ้ยบอกแมมเยอะชิบเป่ง เปิดด้วยชิบหายอ้าว
The hell was that?
Easy.
อะไรวะแล้วเมื่อกี้ประตูเปิดได้ไงมันอยู่ตรงนู้น
Need to get to
<laughs> ใครเปิดประตู
you know
อย่าบอกนะพลังงาน
The guy who looks like me.
บอกให้ กลับบ้านไม่กลับบ้านไปยิง
Job is to
ไส้แตกเลยมันไส้
That's why I the oil derrick.
ยิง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 
Otherwise,
ไม่ตายนะ
Wow, I didn't think you were actually do it.
ถึกกว่าซอมบี้ อีกหน่อยแน่
I mean, I didn't think you were.
คุณเธอ นี่ถึกมาจากไหนวะเนี่ย
That's crazy.
ถึกอะ อืมถึกอะอืมยิงไม่ตายไว้ อืมอืม สาดหมดแม็กเลยมันไส้ <laughs> โอเคผมไว้เท่านี้ก่อนผมนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะก็ขอบคุณท่านที่ส่งเกมนี้ให้ผมเล่นมากนะ ใช้ได้เลยครับผมนะแต่จะเล่นเป็นเรื่อยๆไหมนี่อาจจะไม่ <laughs> เพราะว่าโปรเจกต์ผมก็เยอะแล้วแต่ขอบคุณที่ส่งเกมมาเล่นมาครับผมอาจจะไปเล่นหลังไมค์ถ้าเกิดผมจะเล่นนะอืมอาจจะไปเล่นหลังไมค์ให้จบอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณที่ส่งมาครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝูง